แมดดิสันเชื่อฟิตทัน ช่วยอังกฤษบู๊อิหร่านนัดแรก เจมส์ แมดดิสัน กองกลางตัวเก่งของทีมเลสเตอร์ซิตี้วัย ยี่สิบห้า ปี กล่าวว่าเขาไม่เคยหมดหวังที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติอังกฤษในการแข่งขันฟุตบอลโลก แม้ว่าเขาจะห่างหายจากทีมชาติไป สาม ปีแล้วก็ตาม ทั้งนี้เจมส์ แมดดิสัน ร่วมเปิดตัวในนามทีมชาติอังกฤษครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า และห่างหายจากการลงสนามไปนานถึง สาม ปี จากรายงานข่าวระบุว่า ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของแมดดิสันกับจิ้งจอกสยามในฤดูกาลนี้ ทำให้เขามีรายชื่ออยู่ใน ยี่สิบหก คนของทีมชาติอังกฤษ ภายใต้การคุมทัพของแกเรต เซาเกตในชุดลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ ผมคิดว่ามันไม่ได้ปิดโอกาสที่หายไปของผม ผมยังกระหายที่จะเล่นในนามทีมชาติอังกฤษอยู่ สำหรับแมดดิสันมีบทบาทสำคัญในการพาเลสเตอร์ไต่อันดับจากท้ายตารางพรีเมียร์ลีกมาอยู่อันดับที่ สิบสาม ในฤดูกาลนี้ โดยยิงไป เจ็ด ประตู สี่ แอสซิสต์จากการลงสนาม สิบสาม เกม โดยรายงานล่าสุด แมดดิสันมีอาการบาดเจ็บในเกมที่เลสเตอร์เอาชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยได้รับการยืนยันจากผลสแกนว่าไม่มีปัญหาใหญ่อะไร และคาดว่าเขาจะฟิตทันลงสนามในนัดแรกของทีมชาติอังกฤษที่จะพบกับอิหร่านในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกา